ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ขาดคุณสมบัติ พออินชี้บรูโน่ แฟร์นันด์ไม่ควรเป็นกัปตันทีมแมนยู พออินส์อดีตกองกลางคนดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลกล่าวว่าบรูโน่ แฟร์นันด์ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะจะเป็นกัปตันทีมของปีศาจแดงบรูโน่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมเบอร์หนึ่งของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ แต่จนถึงตอนนี้หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามว่าเขาสมควรได้รับตำแหน่งที่ว่าหรือเปล่า หลังจากมีการมองกันว่าเขาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมอยู่หลายครั้ง อย่างเช่นการชอบทำท่าหงุดหงิดแบบออกนอกหน้า และการบ่นกับผู้ตัดสินเป็นต้น อินส์เผยว่าผมไม่เห็นอะไรในตัวแฟร์นันด์เลย ที่เหมาะกับการเป็นกัปตันทีม เขาเป็นผู้นำผ่านทางแนวทางการเล่นของตัวเองงั้นเหรอ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มเก่งของตัวเองเลยนะ จริงอยู่ว่าเขาเคยทำประตูชัยในเกมกับฟูแล่มได้ แต่การจะเป็นผู้นำนะคุณต้องทำผ่านทางการมีระบบที่ดี ผมเองเคยเป็นกัปตันทีมมาก่อน ผมมักจะรู้สึกเป็นเกียรติอยู่เสมอ เมื่อได้เป็นกัปตันทีม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้กับทีมไหนก็ตาม ถ้าวันไหนผมเล่นได้ไม่ดีแล้วนะ เป้าหมายหลักของผมก็คือ การทำให้มั่นใจว่าคนอื่นๆรอบตัวจะเล่นได้ดี เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณเล่นได้แย่แค่ไหน นั่นคือส่วนหนึ่งของการเป็นกัปตันทีม การรู้ว่าลูกทีมของคุณเป็นยังไง และทำให้พวกเขาเล่นด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดให้ได้ แต่เมื่อคุณลองดูแฟร์นันด์แล้วนะ มันก็จะเห็นว่าบางครั้งเขาสนใจแค่ตัวเอง เวลาไหนที่เขาเล่นได้แย่ คุณก็จะเห็นได้ชัดผ่านทางภาษากายของเขา คุณจะเห็นได้เลยว่าเขาชอบบ่นกับกรรมการ ดีใจจนร้องไห้ อเลฮันโด กานาโช มอบรองเท้ารุ่นยิงโอเวอร์เฮดให้แฟนตัวยงรุ่นจิ๋ว อเลฮันโด กานาโช ปีกชาวอาร์เจนไตน์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มอบรองเท้ารุ่นเดียวกับเขาใช้ยิงลูกโอเวอร์เฮดคิกในเกมพบกับเอเวอร์ตันให้แฟนบอลวัยเด็กคนหนึ่ง กานาโชเพิ่งสร้างความฮือฮาให้กับหลายคนด้วยการทำประตูสุดสวย จนช่วยให้ต้นสังกัดเอาชนะเอเวอร์ตัน สามต่อศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยหลายคนเอาประตูนี้ไปเปรียบเทียบกับลูกที่เวนรูนี่เคยยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย ทางนี้กานาโชและนักเตะคนอื่นๆของแมนยูไนเต็ดลงซ้อมกันตามปกติเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีแฟนบอลไปดักรอลายเซ็นตรงบริเวณใกล้กับทางเข้าหลายราย และหนึ่งในนั้นคือจอร์จหนูน้อยรายหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของกานาโช โดยคุณแม่ของจอร์จพาลูกชายมาที่แคริงตันแบบเซอร์ไพรส์เพื่อฉลองวันเกิดให้กับลูกชายของเธอ พอเจอกานาโชที่ขับรถผ่านมาแล้วนั้น จอร์จพยายามเข้าไปขอลายเซ็นของกานาโช โดยการให้อีกฝ่ายเซ็นชื่อลงบนรูปที่เป็นลูกยิงจากเกมกับเอเวอร์ตัน โดยจอร์จถึงขั้นบอกด้วยว่ามันเป็นลูกยิงที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเลยฮะ มันสวยกว่าลูกของรูนี่ซะอีก หลังจากได้ยินแบบนั้นกานาโชก็เขินเล็กน้อยและพยายามถ่อมตัวด้วยการบอกว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก่อนที่จะเซ็นชื่อลงบนรูปดังกล่าวแต่เขาก็ไม่หยุดแค่นั้นเพราะดาวเตะดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินายื่นไปหยิบกล่องที่อยู่ตรงเบาะด้านข้างแล้วมายื่นให้จอร์จพร้อมกับบอกว่านี่เป็นของขวัญวันเกิดที่ฉันขอมอบให้เธอ ตอนที่จอร์จเปิดกล่องขึ้นมานั้นเขาก็ตกใจสุดๆเพราะมันคือรองเท้ารุ่นเดียวกับที่กานาโชเพิ่งใช้ยิงลูก overhead kick สุดสวยนั่นเองโดยกานาโชแซวได้ว่าฉันเพิ่งใช้มันยิงประตูเมื่อวานเองนอกจากนี้กานาโชยังเซ็นชื่อบนรองเท้ารอเอาไว้อยู่แล้วด้วย ของขวัญดังกล่าวทำให้หนูน้อยจอร์จดีใจถึงขั้นร้องไห้ออกมา โดยเขาพูดได้ว่าผมมีความสุขมากๆขอบคุณครับกานาโชผมรักคุณคุณเป็นคนที่เจ๋งที่สุดของโลกเลย เทนฮากยังไหวไหมชำแหละสไตล์การเล่นแมนยูฤดูกาลนี้ สไตล์การเล่นและระบบของแมนยูไนเต็ดเจอการทำงานของเอริค เทน ฮากในฤดูกาลนี้ หนึ่ง สูตร สี่ สอง สาม หนึ่ง สลับกับ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ใช้มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นและสถานการณ์ณขณะนั้น สอง ไม่ได้เน้นเกมรุกบุกแหลกแต่เน้นผลการแข่งขันเป็นสำคัญเนื่องจากผู้เล่นตัวหลักถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปหลายคนส่งผลให้ไม่สามารถเล่นตามปรัชญาของผู้เป็นกุนซือได้อย่างเต็มระบบ สาม วิธีการเล่นคือพยายามเซตบอลตั้งแต่ในแดนก่อน ผู้เล่นจะค่อยๆต่อบอลกันอย่างช้าๆเพื่อความแน่นอนโดยเน้นการเล่นด้านกว้างมากกว่าด้านลึกนักเตะพันอสูรจะเล่นกันอย่างรัดกุมและระมัดระวังหากขึ้นบอลไปข้างบนไม่ได้ก็จะถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาหรือไม่ก็ส่งคืนหลังไปตั้งกันใหม่ สังเกตได้ว่าองเดโอนาน่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่เพื่อนร่วมทีมส่งบอลคืนมาให้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้ว สี่ แน่นอนว่าจะไม่ค่อยเล่นแบบกล้าได้กล้าเสียและไม่เสี่ยงในจังหวะที่ไม่ควรเสี่ยงเพราะกลัวเสียการครอบครองบอลให้คู่ต่อสู้ ปัญหาคือผู้เล่นไม่ค่อยมีความคล่องแคล่วเท่าไหร่เอาตัวรอดไม่เก่งส่งผลให้มักจะสูญเสียการครอบครองบอลง่ายๆอยู่ดี โดยวิธีการเล่นแบบนี้เกมของแมนเต็ดจึงเนิบๆนับๆค่อยๆคืบคลานไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าระดับเต่ากัดยาง ต่อเมื่อเข้าสู่พื้นที่ในแดนบนก็จะอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นเป็นสำคัญ เราจึงมักจะเห็นว่าเหมือนต่างคนต่างเล่นไม่ค่อยประสานงานกันอย่างมีทีมเวิร์ก อย่างไรก็ตามจังหวะ transit หรือจังหวะเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งและมักจะทะลวงตะข่ายจากวิธีการเล่นแบบนี้ ห้า ด้วยวิธีการเล่นที่เน้นผลการแข่งขันมากกว่าความสนุกสนานของท่านผู้ชมแบบนี้เราจะเห็นได้ว่าแมนเต็ดสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยศักยภาพส่วนตัวของผู้เล่นราคาแพงๆที่เหนือกว่า ว่าแล้วอยากให้สังเกต พวกเขาเอาชนะวูฟฟอเรสต์เบอร์ลี่เบรนท์ฟอร์ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟูแล่มลูตันและเอเวอร์ตันโดยชาติตระกูลของผู้เล่นที่สูงกว่าแบบเพียวๆมิได้เอาชนะคู่แข่งเหล่านี้ด้วยสไตล์การเล่นหรือด้วยรูปแบบของเกมรุกที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพ คู่แข่งที่แมนยูไนเต็ดยัดเยียดความปราชัยให้ล้วนจัดเป็นทีมที่คุณภาพต่ำกว่าตัวเองทั้งสิ้น คู่แข่งประเภทนี้อาจมีรูปเกมที่เหนือกว่าด้วยซ้ำ แต่ไม่เฉียบคมและเด็ดขาดเพียงพอที่จะทำลายตะข่ายให้สิ้นซาก หนักไปทางยิงทิ้งกับยิงขว้าง เกมล่าสุดที่บุกไปเคี้ยวลูกอมเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากในเรื่องนี้ ทว่าในทางกลับกัน สังเกตได้ว่าเมื่อต้องห้ำหั่นกับคู่แข่งที่น่าเกรงขามในวรรณะเดียวกัน เช่นสเปอร์ อาร์เซนอล หรือแมนซิตี้ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือไส้แตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Bonus Track เกมต่อไปในพรีเมียร์ลีกของแมนยูไนเต็ดคือการบุกไปเยือนทีมที่เกมรุกดุดันมากอย่างนิวคาสเซิล แถมยังต้องเดินทางไปทำศึกแดงเดือดที่ไม่ค่อยเดือดที่แอนฟิลด์ในช่วงกลางเดือนธันวาคม อาเมน เทนฮากคนโหด ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ในกะลาครอบโดยพาสต้า แม้ดูเหมือนว่าจะเป็นสโมสรที่เจอวิกฤตอยู่ตลอดเวลาทั้งในและนอกสนาม แต่ในทางเทคนิคแล้วแมนยูไนเต็ดกลับเป็นทีมที่เข้าฟอร์มในพรีเมียร์ลีก ถึงพวกเขาจะเผชิญหน้ากับงานที่ยากลำบากในการลุ้นผ่านรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีก แต่ชัยชนะ ห้าจากหก นัดในลีกสูงสุด ก็ทำให้พวกเขาพุ่งขึ้นมารั้งอันดับ หก ของตาราง และตามหลังกลุ่มท็อปโฟร์แค่ สี่ แต้ม แต่ถึงแม้เอริค เทนฮากจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ผลการแข่งขันกลับไม่สอดคล้องกับฟอร์มการเล่นที่ยูไนเต็ดแสดงออกมาในแต่ละเกม ซึ่งทำให้เกิดคำถามร้ายแรงเกี่ยวกับอนาคตของผู้จัดการทีมชาติดัตช์ ตัวอย่างเช่นการที่เจดอน ซานโชถูกเนรเทศออกจากทีมชุดใหญ่ ในขณะที่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาเกิดใหม่ได้เพียงไม่กี่เดือนหลังจากเทนฮากปลดเขาออกจากตำแหน่งกัปตันทีม และพยายามบีบกองหลังรายนี้ให้ย้ายออกจากทีม นอกจากนี้ยังมีข่าวเมื่อกลางสัปดาห์ว่าราฟาเอล วารานและกาเซมิโร่อาจเป็นผู้เล่นรายถัดไปที่อยู่บนเขียงสับของเทนฮาก โดยทั้งคู่มีค่าตัวรวมกัน หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านปอนด์ในตอนที่ย้ายเข้ามา สิ่งนี้นำไปสู่เสียงวิจารณ์ว่าเทนฮากขาดความเข้าใจในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและไม่สามารถรับมือกับอีโก้อันยิ่งใหญ่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงมีการพิจารณาถึงการตัดสินใจที่สำคัญหลายอย่างที่เทนฮากทำระหว่างอยู่กับสโมสร และตั้งคำถามว่ากุนซือชาวดัตช์นั้นโหดเหี้ยมหรือด่วนใจร้อนสำหรับการตัดสินใจไปหน่อยหรือไม่ คริสเตียโน โรนัลโด เรื่องราวของโรนัลโดถือเป็นบททดสอบครั้งแรกในการทำงานของเทนฮาก และความรู้สึกในตอนนั้นก็ถือว่าเขาทำได้อย่างตรงจุด สัญญาของโรนัลโดถูกยกเลิกด้วยความยินยอมร่วมกันก่อนฟุตบอลโลก หลังการให้สัมภาษณ์อย่างดุเดือดกับเพียร์ส มอร์แกน เมื่อเขาอ้างว่าตัวเองไม่ได้เคารพเทนฮาก และมีความรู้สึกเหมือนถูกยูไนเต็ดหักหลังด้วย มันเป็นหนึ่งในปัญหาทางวินัยและทัศนคติหลายอย่างจากโรนัลโดที่กลับมายังสโมสรในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งท้ายที่สุดก็มากเกินไปสำหรับกุนซือชาวดัตช์และเขาก็แสดงความเด็ดขาดของตัวเอง การจัดการของเขาได้รับการสนับสนุนจากคนใหญ่คนโตของสโมสร และในขณะที่อยู่ในช่วงฟุตบอลโลกพอดี มันทำให้เสียงรบกวนสำหรับการจากไปของดาวเตะบัลลงดอร์ห้าสมัยเงียบลง ดูเหมือนว่านั่นจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อทีม ยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวเองไปสู่ฟอร์มที่แข็งแกร่งกว่าในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง และจบอันดับสาม ขณะที่พวกเขาคว้าแชมป์คาราบาวคัพด้วย สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าเทนฮากตัดสินใจถูกต้องแล้วที่เขี่ยซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกส ซึ่งมีรายงานว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับผู้เล่นคนอื่นๆหลายคนทิ้งไป การจัดการอย่างโหด แฮร์รี่ แม็กควาย เรื่องราวสำคัญอีกเรื่องเมื่อฤดูกาลที่แล้วคืออนาคตของแม็กควายโดยก่อนหน้านี้เขาเป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกตอนย้ายมาโดยเซนเตอร์แบ็กต้องทนทุกข์มาตั้งแต่การทำงานกับราฟ รังนิก มันถือเป็นการพิสูจน์ตัวเองของแม็กควายที่พยายามทุ่มเทอย่างหนักและมันก็ขึ้นอยู่กับเขาแทนที่จะเป็นเทนฮากสำหรับการที่เขาได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง กุนซือชาวดัตช์มีความมั่นใจมากเกินไปในการพยายามเคลียร์ใครสักคนที่แสดงให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าพวกเขาสามารถเป็นกองหลังระดับท็อปคลาสได้การจัดการใจร้อนไปหน่อย ดาบิด เดคยามีความรู้สึกตั้งแต่เริ่มต้นว่าเดคยาไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของเทนฮาก ข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงเกิดขึ้นในเกมกับกาลาตาสรายและบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนลีกซึ่งทำให้เสียงวิจารณ์ต่อเขาดังยิ่งขึ้น ผลก็คือมีการพูดถึงแรงจูงใจเบื้องหลังในการนำโอนาน่าเข้ามานั้นฟังดูดีแต่มันยากที่จะบอกว่าเดคยาจะทำได้แย่กว่าและจำนวนเงิน สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ก็น่าจะทำให้พื้นที่นั้นดีกว่านี้ การจัดการใจร้อนไปหน่อย เจดอน ซานโชหลังมีการไล่ล่าปีกบรูเซียดอร์ทมุนด์มาเป็นเวลาสองซัมเมอร์ในที่สุดยูไนเต็ดก็ได้เข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเซ็นสัญญาซานโชมาในราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ แม้ทั้งสองฝ่ายจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้แต่อันที่จริงแล้วเทนฮากสามารถที่จะแสดงความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยและโฟกัสไปยังการค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดจากนักเตะที่เคยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่ร้อนแรงของยุโรปแทนหรือไม่ การจัดการอย่างโหด สโมสรกำลังต้องการความมั่นคงในสนามแต่ก็ยังขาดความสม่ำเสมอในตัวเลือกที่ไม่รับการช่วยเหลือจากอาการบาดเจ็บเลย ทว่าสิ่งที่ไม่มีข้อสงสัยก็คือความมุ่งมั่นของเทนฮากที่จะทำตาม vision ของเขาเองและได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสโมสรในการนำสิ่งนั้นไปใช้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ